สวัสดีครับ อยู่กับผม Xemandeen และเกม Don't Starve Together กับ Roadmap แผนการอัปเดตของ Don't Starve Together ในปี 2022 เมื่อช่วงก่อนตรุษจีนที่ผ่านมา ผู้พัฒนาได้ออกมาพูดถึงแผนการอัปเดตในปีนี้ ซึ่งใจความมีดังนี้ครับ เฮ้ทุกคน ถึงเวลา Roadmap อีกครั้งแล้ว โปรดจำไว้ว่า Roadmap นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ชุมชนผู้เล่นเข้าใจถึงสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนการตัดสินใจของเรา และสิ่งที่เราจะมุ่งเน้นทำในปีนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่คำสัญญาหรือการรับประกันอะไร เราให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าเวลาเสมอ วันที่และตารางเวลาทั้งหมดจะถูกประเมินอย่างดีที่สุดจากความสามารถในปัจจุบันของพวกเรา แฟนเกมที่อยู่ด้วยกันมานาน จะทราบดีว่าเรามักจะเพิ่มสิ่งใหม่ๆ ลงในแผนการ ซึ่งมักจะเปลี่ยนเรื่องเล็กๆน้อยๆ Roadmap อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่อย่างที่เราเคยทำกันมา เราจะแจ้งให้ทราบ ถ้าหากแผนการของเรามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่สำคัญ สรุปในปี 2021 ที่ผ่านมา เราตั้งใจจะทำต่อไปเรื่อยๆ ตามแผนงานของเรา การ refresh ตัวละครและการอัปเดตเนื้อหาที่สำคัญเป็นครั้งคราว ในปี 2021 เรามีตัวละครใหม่ 1 ตัว ตัวละคร refresh 3 ตัว การอัปเดต Quality of Life ที่สำคัญ 2 รายการ การอัปเดตเนื้อหาที่สำคัญ 2 รายการ เราได้นำเสนอ k f a c e และนำ Summer Carnival เข้ามาเป็นอีเวนต์ประจำของเกม อัปเดตเนื้อหาเซอร์ไพรส์ collab กับ Terraria เราสนุกมากที่ได้ทำงานร่วมกันกับ Relogic จากความสนุกเล็กๆน้อยๆกลายเป็นว่าไม่น้อย เราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสดีๆแบบนี้อีกไหม แต่มันสุดยอดมาก และเราตื่นเต้นมากที่ทุกคนสนุกไปกับมัน สำหรับตรงนี้นะครับ ตัวละครที่ถูก refresh ไปแล้วในปีที่ผ่านมาก็จะมี Wigfrid West และ Weber ตัวละครใหม่วันด้า อีเวนต์ Summer Carnival กับตัวละคร West Refresh เดี๋ยวไว้ผมมาทำย้อนหลังให้นะครับ และถ้าใครยังไม่ได้ลองเล่น Terraria World DST อย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับ สนุกมากๆเลย คอนเทนต์ทางฝั่ง DST อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะมาแค่บอสและ skin แต่ทางฝั่ง Terraria มีอะไรเยอะมากๆเลยจริงๆครับ มาดูกันต่อดีกว่า เราต้องทำให้มีเวลาว่างสำหรับการทำงานร่วมกันของ Terraria โดยเปลี่ยนการอัปเดต บอกตามตรงทีมต้องการเวลาสำหรับมันจริงๆ เพื่อทำสิ่งที่แตกต่างสักพัก และฉันคิดว่ามันคุ้มค่า เรามาถูกทางแล้วสำหรับการอัปเดตเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมสำหรับปี 2022 เรามีการ refresh ตัวละครอีก 4 ตัวที่จำเป็นใน Roadmap นี้ ก่อนที่จะไปยังแผนการที่สำคัญบางอย่างที่เรามีสำหรับปี 2023 ดังนั้นการอัปเดตเนื้อหาของเราในปีนี้จึงมุ่งเน้นไปที่การกำหนดขั้นตอนสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป อย่างไรก็ตาม เป็นที่น่าสังเกตว่า แผนงานในปีนี้จะรัดกุมขึ้นกว่าปีก่อนอย่างมาก เนื่องจากเราต้องการเตรียมพร้อมสำหรับเนื้อหาส่วนถัดไป อะไรจะเกิดขึ้น เรามีกำหนดการที่ชัดเจนสำหรับปี 2022 เราตั้งใจที่จะทำเกมให้ราบรื่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเนื้อหาส่วนถัดไป หลังจากเสร็จสิ้นการ refresh ตัวละครทั้ง 4 แผนงานนี้จะขยายออกไปเล็กน้อยจนถึงปี 2023 ขณะที่เรา refresh ตัวละคร W ฉันหมายถึงตัวละครสุดท้าย นอกจากนี้การอัปเดต Quality of Life ได้รับการวางแผนให้มีความสำคัญมากขึ้น ในลักษณะที่จะส่งผลต่อวิธีการเล่นของเกมของผู้เล่นมากกว่าเดิมเล็กน้อย รายละเอียดเพิ่มเติมจะเปิดเผยเมื่อเราทำการเปิดทดสอบครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ ตรงนี้นะครับ การที่เขาใบ้คำนำหน้าชื่อมาว่า W เหมือนเป็นการแกล้งกันเลย เพราะเกมนี้ตัวละครทุกตัวล้วนมีชื่อขึ้นต้นด้วย W กันทั้งนั้น ตัวที่เหลือในตอนนี้ก็จะมี Wilson WX78 Wickerbottom และ Maxwell ถ้าจะบอกว่า Maxwell ไม่ใช่ แต่ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ Maxwell เป็นชื่อที่ใช้ในการทำการแสดงของเขา ชื่อที่แท้จริงคือวิลเลียมต่างหาก แต่ถ้าจะให้พูดถึงจากความเป็นไปได้ ผมคิดว่าตัวละครที่มีโอกาสถูก refresh เป็นลำดับสุดท้าย น่าจะเป็นวิลสันหรือแม็กเวลครับ แต่ส่วนตัวค่อนข้างเทน้ำหนักไปทางวิลสันมากกว่า ทำไมผมถึงคิดแบบนั้น เพราะเขามีการแง้มมาว่าการ refresh ตัวละครในครั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่การอัปเดตต่อไปในปี 2023 ตัวละคร 2 ตัวนี้เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญของเนื้อเรื่องเกม และทุกการ refresh จะมีการปล่อยเนื้อเรื่องแอนิเมชันออกมาด้วย ตัวละครแม็กเวลเป็นตัวละครที่อยู่เบื้องหลัง เดินเรื่องในช่วงแรกก่อนจะถูกผู้เล่นโค่นล้มอำนาจในภาคธรรมดาและถูก Charlie เข้ามายึดอำนาจต่อมาใน Together ตัวละครวิลสันเป็นตัวละครที่เป็นจุดเริ่มต้นของเกม เป็นพระเอกของเกม และยังเป็น iconic ของเกมอีกด้วย ผมเลยคิดว่าเขาน่าเก็บตัวละครไว้เล่นในตอนท้ายๆเพื่อเป็นหมัดเด็ดของเขา เป็นการปูเรื่องไปสู่ขั้นถัดไป ส่วนเรื่องอัปเดต Quality of Life เดี๋ยวมาว่ากันทีหลังครับ มาดูกันต่อ แผนการสำหรับปี 2022 Year of Catcoon บวก 2023 Year of จุดๆ Event การ refresh ตัวละคร 4 ตัวจะสิ้นสุดในไตรมาสที่ 1 ของปี 2023 3 การอัปเดต Quality of Life เพิ่มเกมและของรางวัลของ Summer Carnival 3 การเตรียมเวทีเนื้อหาอัปเดต เช่นเดียวกับการอัปเดตก่อนหน้านี้ เราวางแผนที่จะนำเสนอบางสิ่งสำหรับผู้เล่นทุกเดือน รวมถึงการ drop streaming Killfest รวมถึงเพิ่มเติมสิ่งที่สำคัญใน Summer Carnival ยังไม่หมดแค่นั้น พบกับคิดคูณใน Year of the Cat Coon อย่าลืมไปหาน้องกันนะครับ ส่วนอัปเดต Quality of Life ล่าสุดเราจะมาพูดกันในคลิปหน้า เพราะมันเป็นอัปเดตที่มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นอกจากนี้ผู้พัฒนายังแนบรูปที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการอัปเดตใหญ่ครั้งถัดไปมาที่ด้านบนด้วย เป็นรูปป้าวิกเกอร์บัตทอมมองไปที่ดวงจันทร์ วิลสันกับ WX78 มองมาทางป้า ทางมุมซ้ายมีเฟืองถูกเถาวัลย์พันอยู่ รูปนี้อาจเป็นคำใบ้ของการ reface ตัวละครหน้าก็เป็นไปได้ครับ ใน community ต่างชาติเขาพูดกันเล่นๆว่าสงสัยอัปเดตหน้า WX จะปลูกเกียร์ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าจากเถาวัลย์พันเกียร์ที่มุมซ้ายนี่แหละครับ แต่อาจจะเป็นป้าที่ถูก reface ก่อนก็เป็นไปได้ เพราะว่า WX กับวิลสันมองมาทางป้า ก็ลองมาเดาเล่นๆกันดูก็ได้ครับ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรมาแชร์กันได้นะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ฝากการติดตามทางเพจ Facebook Xemandeen และทาง twitch.tv/xemandeen เอาไว้ด้วย และเจอกันในวิดีโออัปเดต Quality of Life สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ